ไปนางรำ
งานทอดกฐินสามัคคีครับ วัดม่อนหินขาวนะครับผม
อ๋อ มีเพลงเนาะ เปิ้นตั้งท่าไว้หั้น เฮาก็นึกว่าจบแล้ว น่าจะจบแล้วเนาะ ปรบมือให้หน่อยครับ สวยสดงดงามเนาะ ครับ อันนี้ก็คือนางฟ้าเนาะ เปิ้นมารำถวายต้นกฐิน
สามัคคีครับ เนาะครับ วัดม่อนหินขาวครับผม บรรยากาศนางรำรำเปิดงานนะครับผม บรรยากาศนางรำรำเปิดงานนะครับ อยู่ที่งาน
ก็ขออ่านรายชื่อของคณะศรัทธาเนาะ ตี้ร่วมทำบุญเพิ่มเติมเนาะ
บรรยากาศข้างหลังเป็นโรงทานนะครับผม
แพทย์อำไพ เชื้อเทาเนาะ แพทย์ตำบลทุ่งเสลี่ยมเนาะ ฮอมยอดตานกฐินมา 100 บาท ถัดนั้นมาใหม่มีนางบุญเลอ นางเลเน่เนาะ ฟาย
งานทอดกฐินสามัคคีนะครับ
เลเน่ ฟาย จันทิวงศ์เนาะ ฮอมยอดตานกฐินมา 500 บาท ถัดนั้นมาใหม่มีนางลิลิน วงหารเนาะ แฮปลิเกอร์เนาะ แฮปลิเกอร์ ฮอมยอดตานกฐินวัดม่อนหินขาวมา 200 บาท ถัดนั้นมาใหม่มีนางสาวยายบัวฮุ ยายบัวฮุ คิกเกลแมนเนาะ คิกเกลแมน แก้วแสงชัย ฮอมยอดตานกฐิน 400 บาท และถัดนั้นมาใหม่มีนางเตือนใจ นางปีเตอร์ นางเตือนใจ นายปีเตอร์ เล็ก ฮอมยอดตานกฐินมา 400 บาท และถัดนั้นมาใหม่มีนายเทวดอเนาะ นายกี้ แฮปลิเกอร์เนาะ ฮอมยอดตานกฐินมา 200 บาท ถัดนั้นมาใหม่มีนางอภิญญา วงหารเนาะ ฮอมยอดตานมาสอง ก็ขอโมทนาผลบุญผลกุศลในคราวครั้งนี้ตวยนะครับ
อ๋อ เต็มแล้ว บ่ไปแล้วเนอะ พี่ลีสวัสดีค่ะ ถ้าเต็มผู้ใหญ่ก็ยืน
ทำพิธีนะครับ ทอดกฐินสามัคคีนะครับ
เจ้าภาพต้นเงินกฐินเนาะ ขอจ้วยรบกวนยกต้นกฐินเข้ามาข้างในวิหารก่อนนะครับ คณะกรรมการเนาะ ขอจ้วยยกต้นกฐินตี้ตั้งอยู่ข้างนอกเนาะ เอามาไว้ตั้งหน้าพระเจ้าข้างในเนาะ เอามาให้หมดเลยครับ
พ่อใหญ่ สำลีกินก๋วยเตี๋ยวบ่
ครับผม เตรียมความพร้อมแล้วครับผม มาครับพี่น้อง โรงทานก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวครับ อนุโมทนาบุญด้วยครับ ด้านนี้เตรียมความพร้อมแล้ว ด้านโน้นโรงทานส้มตำ หอม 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 อร่อย อร่อย งานทอดกฐินสามัคคีครับ วัดม่อนหินขาวครับผม บรรยากาศมาอยู่ที่โรงทานก๋วยเตี๋ยวครับตอนนี้ครับ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ครับ
บอกบ่ได้ว่าทานหน่อยหนึ่ง
อะไรครับ เอามาเตี๋ยว
โอ้ย ไอ้ไปกำดู มึงต้องเอากะละมังน้ำคุกกูก็มี
บรรยากาศครับอยู่ที่วัดม่อนหินขาวนะครับ งานทอดกฐินสามัคคีนะครับ วัดม่อนหินขาวนะครับ จะทำพิธีนะครับ
ไอ้เตรียมเก้าอี้มาสักตัว เอาไว้ที่เวลา
<laughs> อยู่ที่วิหารนะครับวัดม่อน
หนึ่งสองสามเดี๋ยวขณะนี้ขอเตรียมสถานที่แป๊บหนึ่งเนาะ เมื่อพร้อมแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีการทางด้านศาสนาเนาะ ไหว้พระรับศีลเนาะครูอาจารย์จะได้นำกล่าวคำถวายบูชาพระไหว้พระรับศีลเนาะ อ่ะ เตรียม
โน้นใครเป็นพิธีกรที่จะเชิญแขกมาจุดเทียน นักข่าว
เก็บข่าวไว้ดู เดี๋ยวก่อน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 
คณะกรรมการ จุดเทียนชนวนไว้นะครับ ขอได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอป่าโทนสอนธรรมนะครับขอเชิญเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ คณะศรัทธาพนมมือเด้อ ลำดับต่อไปก็จะได้ไหว้พระสมทานศีลเนาะครูอาจารย์เป็นผู้ว่า
ไหว้พระรับศีลนะครับ โลโล อิมินาสักกาเลนะ พุทธังอาภิปูชยามะ อิมินาสักกาเลนะธัมมังอาภิปูชยามะ อิมินาสักกาเลนะ สังฆังอาภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปะมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปะมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ
สาธุ
สีเลนะ โภคะสัมปะทา
สาธุ
สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย
สาธุ
อ่ะ สุมาครัวตานแล้วก็เวน
สุมาครัวตานพร้อมกั๋นเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัคคิ กาเม จะ รูเป กิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคาหาเน อารามวัตถุหิ เขเต พรหมจยันตุ เทวา ชะลาทะละวิสาเม ยักขา คันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา สาธุ โอกาสา ภันเต ข้าแด่สาพะเยื่องเครื่องครัวตาน สหบริวารตังหลายหลาก พร้อมทุกภาคนานา อันมูลศรัทธาตังหลาย ตังญิงจายหนุ่มแล้วแถวเฒ่า สังฆาและเจ้าตังหลาย ไพร่ฟ้าหมู่ขุนนาย ก็ได้ปากั๋นขงขวายเร่งดาตกแต่ง สปาแห่งนานาอันหามาโดยชอบประกอบโดยเจตนา ลางเตื้อได้แต่งดาตกแต่งบ่ได้ปิดแต่งเตียวก๋ายของกิ๋นของตานตังหลาย ตกต่ำได้ข้ามย่ำติเตียนบ่ได้เจียรจาอันบ่จอบ ของตานตกต่ำยอบควรเก่า ลางเตื้อมัวเมาลูกไห้ ลวดได้ด่าบุบปี น้องตังหลายเมื่อได้ถ้วยสักกัจจี ก็กั๋วเป๋นวจีกำปาก กล่าวกำหยาบปาโล มีโมโหคิ้วโกรธ ผู้ข้าก็ฮู้ว่าเป๋นโต้ษเป๋นกรรม ได้กระทำกั๋นอันบ่ชอบด้วยก๋ายภายนอกและมโนทวาร มีกำขานเอิ้นด่าป้นเป๋นล่าเมาไป ผู้ข้าตังหลายก็ใส่ใจ๋ว่าเป๋นโต้ษแต๊ดีหลี บัดนี้ผู้ข้าตังหลายก็ปากั๋นขงขวายตกแต่งสภาแห่งบุปผา จึงสุคันโททกะเป๋นก่อน ข้าวตอกอ่อนวางยองเปื้อจักมาปองลดโต้ษ ขอเครื่องวิเศษนาตานเจ้าโปรดหื้อหาย ก๋ายเป๋นอโหสิกรรม อย่าหื้อเป๋นนิวรณธรรมแก่นกล้า แก่ศรัทธาผู้ข้าตังหลาย จุผู้จุคน จุน้อยใหญ่จายญิงนั้นจุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี กายะตวาเร วจีตวาเร มโนตวาเร สัญจิจจะ อาสัญจิจจะ อตีตะโตสัง อนาคตะโตสัง ปัญจุปานะโตสัง สัพพังโตสัง ขมันตุโน โย สันนิสินโน ปาทะมูลีมาเล ปะเตหัง มะหันติง วิจโย สัมโพธิมาคัจฉิ อนันตัญญาโน โลกุตตะโม ตัง ปะนะมามิ ธัมมัง ตัง ปะนะมามิ สังฆัง ในตี้กาลบัดนี้ก็เป๋นวันดีดิถีอันวิเศษ เหตุว่าหมายมีคณะศรัทธาตังหลายก็มีเอกฉันทะพร้อมเพรียงกั๋น มีใจ๋ผันหลิ่งน้อมพร้อม จุคนจุคนจักสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ ต๋ามใจ๋ใฝ่ศรัทธาต๋ามแต่ธรรมาได้จักสร้างไว้เถิงก๋องบุญ เหลือหลายตุนใจ๊จ่ายได้โดยง่ายสบายใจ๋ บ่เกื้อใยปี้น้องตังเปื้อนพ้องวงศา สามีภรรยาลูกเต้าหนุ่มเฒ่าต๋ายายศรัทธาหลายทั่วหน้า ใจ๋กั๋นกาสามัคคี ปี๋ไหนมีนึ่งเตื้อบ่ได้เบื่อทำตาน เพราะเป๋นก๋านตานตอดกฐินยอดก๋องบุญ
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
สวัสดี มีความสุขครับผม